พอดีไปงานมูลนิธิเข้ามา
รับตี ผมรับตี 5นะผมรับตี 5
รับกันตี 5
แม่ไปเสียงจริงแห่พระ เดี๋ยวตอนแรกว่าให้พี่มาตี 5
เช้านี้ใช่ไหม
ครับพี่มาด้วยไหม
ใจนะครับ390 กิโลในการตรวจในการสกัดจับอย่างดีนะครับต้องขอชมเชยทาง
หลอกไหม
ปิดเอาไว้นะครับปิดเอาไว้หลอกไว้แล้วก็เป็นการแยกผู้หาเหรอ มีคนมารับต่อหรือไงแล้วเราได้ค่าคนเท่าไหร่ นี่รางวัลของใครเนี่ย ของผู้การเหรอ ผู้การให้
ของพี่
ยอดเยี่ยมมากนะขอให้ ตั้งอกตั้งใจทำอย่างนี้ แล้วก็สถานที่ที่เหมาะสม ถ้าเราตั้งมันถึงจะได้คนร้ายอย่างเนี้ยนะครับก็ขอชมเชยว่า มีการตั้งจุด <laughs> ทางผู้กำกับหาดใหญ่นะครับแล้ว หนุ่มไม่ต้องอายนะ เอามาจากไหน มาส่งมาจากไหนจังหวัดอะไร เรามาขับจาก ชานเมืองหาดใหญ่สตูลนะครับ มีท่านสื่อมวลชนของ กี่ครั้งแล้ว
ดาว
ฮะยาเสพติดกี่ปี9 เดือน เสพหรือว่าครอบครอง หรือจำหน่าย ครอบครอง
รวมนะครับ อุ๊ดไปทำไฮไลท์อะไรที่ผมว่ามีไฮไลท์อยู่อะ
ชา กัญชารายใหญ่แล้วครับ
ผู้การ ท่านจัดมาตรการนี้นะคือเวลายึดเนี่ย โดย
ทำอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ สำนวน ตามร้อยเวรอย่างเดียว เขาพาไปเที่ยวอ่ะนะครับ40นะ40